สวัสดีครับ อยู่ที่ AV Camera อีกเช่นเคยนะฮะ แล้วก็ โอ้โหไหว้สวย คราวนี้ไหว้สวยแหละ <laughs> เพราะว่าต้องขอบคุณผู้ติดตามนะครับ ที่มาตามมาร้าน AV Camera นะครับ แล้วก็มา เรียกว่ามาสอบถามนะครับ แล้วก็มาซื้อ กล้องที่นี่นะครับ ถ้าเกิดว่า อะไรนะ ใครบริการไม่ดีให้เขียนในคอมเมนต์นะฮะ อันนี้ชื่อบิ้งนะครับผม คนอื่นเลยหนีหมดเลยคราวนี้นะครับคราวนี้เรามาพูดถึงกล้องที่กำลังเรียกว่าเปิดตัวไปแล้วของ Sony แต่ ยังไม่ส่งมอบ น่าจะช่วงอาทิตย์หน้าเป็นต้นไป
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนะครับ แต่ตัวเนี้ยคือตัว Original ที่กำลังจะ เรียกว่าตกรุ่นแล้วก็คือ 7C แต่รุ่นใหม่คือ 7C
Mark II ครับ
Mark II กับ 7C
R ครับผม
R นะฮะ2ตัว ซึ่ง มันจะต่างกันยังไงครับ สิ่งที่ต่างไปจากตัวปัจจุบัน
ซึ่งถ้าเปรียบเทียบนะครับระหว่าง A7C กับ A7C2 นะครับเขาก็เหมือนเป็นการเปรียบเขาเรียกว่าเป็นความต่างของระบบกล้องของ A7 Mark III แล้วก็ A7 Mark IV นะครับซึ่ง A7 ตัวนี้ครับ A7C นะครับเขาจะถอดสเปคออกมาจากตัว A7 Mark III มีการตอนสเปคบางอย่างลงอย่างเช่นตัว Electronic Viewfinder
อ๋อ
แล้วก็ตัว จาก Dual Slot Memory มาเป็น Single Slot นะครับถ้าเป็นตัว
ใช่
A7 ที่ไม่ใช่ C ครับมันจะใส่ได้2ใบ
อ่า
แต่พอมาเป็นตัว C
มันเล็กกันเนาะ
นะครับเขาจะใส่ได้แค่ใบเดียวนะครับรวมไปถึงรุ่นใหม่ด้วยรุ่นใหม่ที่เป็น
ครับ
A7C Mark II เนี่ยก็จะใส่ Memory Card ได้แค่1ใบ
แค่ใบเดียว
นะครับรองรับการ์ดความเร็วสูงรับ
อัน
ตัวนี้ก็รองรับรองครับ
นี้รองรับไหมทัฟป่ะทัฟได้ใช่ไหม
รองรับครับผม
ได้
ใช่แต่ว่ายังไม่รองรับพวกการ์ดเขาเรียกว่า bus speed เทพๆอย่างพวก CF Express อะไรพวกนี้ยังไม่ได้ใส่ไม่ได้
อ๋อ โอเค
นะครับผม
ครับ ดัง
ก็
อ่ะ
ที่ต่างไปจากตัวเดิมนะครับ A7C2 เนี่ยเขาจะเพิ่มเขาเรียกว่าจะเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสเปค โดยย้าย A7 Mark IV
อืม
ลงมาเป็นไซส์ compact แบบนี้เช่นกันนะครับ
ใช่
เซ็นเซอร์ความละเอียดสูง 33 ล้านพิกเซลนะครับ
ครับ ซึ่งตัวนี้
24 ล้านพิกเซล
24 ล้านครับ
นะครับ ระบบโฟกัสใหม่ ระบบ การวัดค่าอะไรใหม่นะครับ ก็เร็วขึ้นแม่นยำขึ้นวิดีโอ
อืม
10 บิตดีขึ้นนะครับ
อืม
ก็รวมๆแล้วก็
พูดไปแล้วก็เหมือนป้ายยาตัวเองไปเอง <laughs> อ่ะ
<laughs> รวมๆแล้วน่าเล่น
ก็น่าเล่นก็คือง่ายๆ คือเราได้ไซส์ที่เล็กลงแล้วส่วนถ้าถามด้วยความเห็นผมอ่ะก็คือ พิกเซลที่มันสูงขึ้นน่ะมันจะมีประโยชน์ตอน crop รูป เนาะเพราะว่าสมมุติยิ่งตัว
ใช่
R ได้60
60 ล้านพิกเซล
ใช่แล้วเกิดบางทีเราถ่ายรูปใหญ่มาแต่เราอยากใช้บางส่วนรูปก็ยังคมชัดอยู่
ใช่ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราอยากให้เห็นคือ R อ่ะตัวอันนี้คือ Mark 4 นะครับแต่อันนี้ต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในกล่องนะครับคือตัวก็จะใหญ่กว่าเรียกว่าใหญ่กว่าแต่ถ้าเป็นตัว
Mark 4
R นะครับจะมาจากอันนี้เลย
ใช่ครับ A7R Mark 5 ครับ
A7R Mark 5 นะครับตัวนี้นะครับนี่ ถ้าสังเกตอ่ะเอาใกล้ง่ายๆดีกว่าเรามาเทียบกันดูนะครับมิติโดยคร่าวๆสังเกตว่าเราจะรู้สึกว่ากล้องตัวนี้เป็นกล้องเหมือนแทบจะเป็น compact เลยทีเดียวนะครับแล้วก็กล้องตัวนี้ก็จะดูเป็นแนวกล้องโปรนะครับแต่สิ่งที่ต่างอีกส่วนนอกจากตัว viewfinder เนาะก็คือตัวนี้ grip มันเล็กมากครับแล้วเสร็จแล้วปัญหาเราจะเจอเมื่อเราเจอกับเลนส์อันใหญ่ๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ใส่เลนส์ full frame ได้หมดทั้งหมดตามปกติเลย
ใช่ ใช่ครับ
ดังนั้นตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองใส่กันครับว่ามันจะโอ้โห สงสารเลยอะ แล้วจับคือเวลาจับอะครับกลายเป็นว่าต้องจับตัวเลนส์ไปด้วยเวลาใช้ เพราะว่าไม่มี grip เสริมด้วยอะไม่มีอะไรเสริมไม่มีตัวเสริมตัวถ้าตัวเก่าไม่เสริม
ใช่
แต่ตัวใหม่จะม
กริปีเขาจะใหญ่ขึ้น
นะครับ
แล้วก็
ลองถือให้ดูครับลอง วิ่งลองทำท่าให้ดูว่าเวลาถือถ่ายนั้นต้องอย่างนี้นะครับ นี่แต่ถ้าถือมือเดียวมันจะ แต่ตัวเนี้ยถือมือเดียวพอไหวนะครับถ้าแรงเราสู้ได้นะถ้าแรงเราสู้ก็พอได้
สั่น
นะครับ แล้วมีอะไรนำเสนอครับคือจะบอกว่าถ้าคนเนี่ยตอนนี้มันจะเปิด2รุ่นเนาะก็คือรุ่น2กับรุ่น
ครับ
แต่ คนไหนเหมาะกับรุ่นไหน
คือต้องบอกก่อนว่าทั้งสองตัวนี้มีโจทย์ในการใช้งานที่แตกต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยนะครับ
ลูกค้า ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้งานทั่วไปถ่ายแบบอเนกประสงค์นะครับผมจะแนะนำเป็นตัว A7C2 ธรรมดาครับเพราะว่า ด้วยเรื่องของการถ่ายภาพทั่วไปอย่างเช่นบางครั้งเราอาจจะต้องถ่ายในที่ แสงน้อยบ้างหรือว่าปกติเราถ่ายในที่แสงจ้าบ้างนะครับมันสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆได้ดีกว่า แต่สมมุติว่าเราต้องการถ่ายแสงที่มันเพียงพอหรือว่าแสงที่มันถูกเซตขึ้นมาแบบเหมาะสมแล้วนะครับหรือสมมุติว่าเราไปถ่ายวิวทิวทัศน์พวกนี้มันมีแสงเขาเรียกว่าใช้คำว่าแสงเหลือเฟือแล้วกัน
อืม
A7CR เนี่ยครับ
อืม
ตรงนี้ตอบโจทย์ได้ดีกว่าเพราะเขา
เอาทำไมอ่ะมันดูเหมือนสเปคมันสูงกว่าแต่
ต้องบอก ถูกต้องครับคืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่ากล้อง High Res
เออ
กล้องที่มีความละเอียดเซ็นเซอร์สูง
สูง
มันจะมีข้อจำกัดในการถ่ายที่แสงน้อย
อ๋อเหรอ
ได้น้อยกว่า
เพราะ ISO หรือเพราะอะไรครับเอาจริงๆอ่ะนี่เรากำลัง
คืออย่างนี้ครับต้องบอกก่อนว่า กล้องความละเอียดสูงเนี่ย นึกถึงว่า
อันนี้ครับ
ในเขาเรียกว่าในเซ็นเซอร์
เออ
มันมีเม็ด
มาก
พิกเซล ตัวรับแสงเยอะมาก
เยอะใช่
แปลว่ามันต้องอยู่กันแบบแออัดและก็เบียดเสียด
อ๋อ
แต่ละจุดก็จะมีขนาดเล็ก
อ่าฮะ
พื้นที่ในการรับแสงของแต่ละจุดมันก็จะเล็กลง
เออน่าสนใจเพิ่งรู้
คล้ายๆกับเวลาที่เราปูกระเบื้องบนพื้นบ้าน
เออเออใช่ใช่ใช่
บ้านขนาดเท่ากันแต่กระเบื้องแผ่นเล็ก จะปูได้จำนวนแผ่นมากกว่าแต่เขาเรียกว่าขนาดของแต่ละแผ่นจะเล็กกว่า
โอเค อ๋อ
พื้นที่ในการรับแสงก็จะน้อยกว่า
อืม
นั่นก็คือเป็นเหตุผลว่ากล้องถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเอาไว้ใช้ในการถ่ายทั่วไป กล้องเซ็นเซอร์ความละเอียดต่ำ จะมีความสามารถ
ตอบโจทย์
ในการถ่ายต่อสถานการณ์แสงที่มันน้อยได้ดีกว่า
เออ เออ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 
ก็ไม่แปลกครับเป็นเหตุผลที่ว่าอย่างทำไมโทรศัพท์ประสิทธิภาพสูงอย่างเช่น Sony Xperia 1 ใช้เซ็นเซอร์ขนาดแค่
ครับ
12 เมกะพิกเซลเท่านั้นเอง
อืม
นะครับทั้งที่คู่แข่งไป 40 ล้านหรือว่า 100 ล้านพิกเซล
ใช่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 แต่จริงๆอ่ะอย่างที่บอกว่าสมมุติเรา
นะครับ
setting แสงนะครับ กล้องอ่ะมือถือยังเทพเลยถ้ารูปอะเนาะเพราะว่าแสงมันถูก
ใช่ครับ
กำหนดมาหมดแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ก็น่าสนใจเพราะราคาจะต่างกันเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเอาไม่รุ่น kit นะเอารุ่นแต่ body อย่างเดียวอันนั้น90,000 90,000ประมาณ90,000 แต่ถ้าตัวสอง
ครับ ก็ต่างกันตีว่าประมาณ 20,000 แล้วกันครับ
อ๋อ20,000 บาทนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าได้คำตอบนะครับว่า
30,000 30,000
เออเอา
30,000 30,000
ก็สบายใจไม่ส่วนตัวก็สบายใจขึ้นว่าคงไม่ต้องไป R เหรอ
ก็ถ้าในการใช้งานทั่วไปผมจะบอกว่า
<chuckles>
R มันเขาเรียกว่าตัวธรรมดาอเนกประสงค์กว่า
อืม
แต่สมมุติว่าโจทย์ก็คือเราเอาไปถ่าย landscape เอาไปถ่ายสตูดิโอหรือว่าต้องการภาพที่มัน high-res มากๆ เพื่อเอาไปใช้ crop ได้เยอะๆ ผมจะแนะนำตัว
เออ
R
อืม
นะครับ
แต่จริงๆ ISO มันก็เหลือล้นแล้วเนาะ
เหลือครับ
เดี๋ยวเนี้ยเหลือๆมาตั้งนานแล้วอะ
ใช่ ใช่
เออ ก็ครับดูแล้วยังไงดีอะ ยังไงดีอะแต่จริงๆก็คือแล้วถ้าแล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถ้าเกิดตัดสินใจใช้ตัว 7C อะครับ
ครับ
เพราะอะไรถึงเอ้ยทำไมไม่ซื้อตัวเนี่ย body นี้ไปเลยพวก body 7
เพราะว่าขนาดครับ
อืม
อย่างตัวเนี้ยสมมุติว่า ให้คุณผู้หญิงถือ
อ๋อ
มือคุณผู้หญิงอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ใหญ่พอที่จะเอาไป grip กับตรงเนี้ยแล้วถนัดมาก
โอเค ครับ
นะครับ แต่สมมุติว่าจะเอา A7C ให้มือที่ของผู้ชายตัวใหญ่ๆถือ บางครั้งอาจจะนิ้วก้อยกระดกก็ได้
อ้าว
นี่ผมต้องบอกก่อนว่านิ้วก้อยกระดกนี่ไม่ดีแน่
<laughs> อ่าใช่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  นี่ ไม่เพราะว่าเนี่ยมันไม่ใช่มันเต็มจริงๆมันไม่ใช่แค่นิ้วก้อยกระดกเพราะว่ากระแดกไม่ใช่
อ่า
แต่จริงๆเพราะมันไม่มีที่จะจับแล้ว
ใช่ นี่ก็จะเป็น
อ่าโอเค ใช่แล้วเออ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 ก็เป็นเรื่องของการใช้งานนะครับเขาก็พยายามตอบโจทย์แล้วก็หาเรียกว่าตลาดเพิ่มดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้ซึ่งจริงๆก็ตัวจอด้านหลังก็สามารถฟลิปได้นะครับถ้าถามก็
ครับ ใช่
เมนู จริงๆผมว่ามันตอนนี้กล้องมันไปไกลเกินกว่า มันละเอียดมากอะละเอียดมากหมายถึงว่าเมนูปรับได้เยอะมากจนบางทีก็เกินที่เราจะใช้ไปแล้วคือ ที่ผมใช้อยู่ใช้เมนูไม่หมด
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับที่ความแตกต่างระหว่างตัว
ครับ อ๋อ
ที่เป็น C
ครับ
และก็ไม่ C นะครับ ตัว C เนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับ layout ในการวางปุ่มของเขาเนี่ยจะเรียบง่าย
อืม
เขาจะเอาปุ่มเนี่ยยัดเข้าไปเป็นโปรแกรมข้างใน เขาจะไม่ค่อยมีปุ่มอยู่ข้างนอกถ้าเราอยากจะ
โอเค ครับ
ควบคุมตัวกล้องบางฟังก์ชัน เราจะต้องเข้าไปในเมนูข้างใน ต้องเข้าไปในโปรแกรมข้างในแต่ตัวเนี้ยเราสามารถตั้งผ่านปุ่มข้างนอกได้หมดเลย
อ่า โอเค นี่ shortcut เนาะ เนี่ยเรามี shortcut นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีนี่ปุ่มนี้นะครับตัวหน้า นี่ด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่กี่อันเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับก็คือง่ายๆว่าเวลาเราใช้งานจริงนะครับสำหรับคนที่เป็นโปรนะครับ
ใช่ครับ
มันบางทีต้องมีความเร็วมากเยอะมากในการ เพราะงั้นน่ะภาพมันจะพลาด
ครับ
นะครับถามว่าเฮ้ยทำไมสุดท้ายแล้วต้องบอกทำไมสุดท้ายผมยังมีกล้องโซนี่ กล้อง Leica มันไม่เร็วขนาดนั้น <laughs> คือขนาด Leica SL แล้วก็ถือว่า ใช้ในงานปกติได้ แต่ถ้าต้องการความไวในการถ่าย ยังไงก็ตาม ก็ยังบอกว่าโซนี่ มัน งานไวกว่า โฟกัสเร็วกว่า แม่นกว่า นะครับแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นแต่อันนี้ก็ต้องคิดอีกนะครับสำหรับคนที่อยากจะมีกล้องสักตัวเลือกว่าสักตัวไม่ได้หลายตัว
ใช่
ยังไงก็ตามผมก็ยังยืนยันว่าสำหรับตัวผมเองก็สีหลังกล้อง Leica ผมจบจริงๆ คือโหลดออกมาปุ๊บ ผมโพสต์เลย ผมไม่ต้อง edit เลย
ครับ
นั่นคือข้อดีนะครับ แต่ ปรากฏสิ่งที่เจอก็คือเจอโฟกัสวืด หรือโฟกัสไม่ได้ในบางแสงอย่างเงี้ย ก็เลย ยังต้องเป็นกล้องที่ติดบ้านอยู่นั่นเอง ขอบกราบขอบพระคุณนะครับ แล้วก็ ต้อง <laughs> ฝากร้าน AV Camera นะครับ จริงๆมีท่านอื่นอีกนะครับยังมีท่านอื่นแนะนำตัวหน่อยครับ อีกที
โอ๊ตครับผม
ครับ แล้วก็ที่หลบอยู่เสมอนะครับ
สวัสดีครับต้นครับ
นะครับ ยังมีท่านอื่นนะครับ ไม่ต้องไปลุมเขามากก็ได้นะครับ ขี้ลืมด้วยครับ ฝากอะไรไว้ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ โอเคครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ